หายพวกนะให้ เจอกันอีกแล้ว นะ พบกับรายการนะ คนนอนคุยนะ เวลาเย็นๆนะ เจอกันอีกครั้งณที่เก่าเวลาเดิมณบัลลังก์ทองสุดดีเด่น นะ แห่งปี 2018 นะ ไม่ต้องอะไรมากก่อนจะเข้าเรื่องนี่ กูจะมานำเสนอแว่นของกูนะที่กูใส่อยู่ณปัจจุบัน เป็นแว่นสุดไฮเทค เป็นแว่นสุดไฮเทค ที่สั่งทำพิเศษ นะ แว่นอันนี้8.2 ล้าน นะ แว่นอันนี้8.2 ล้าน นะ เคลือบ260ชั้นนะ แว่นอันนี้สามารถทนความร้อนสูง 20,000 องศาเซลเซียส สั่งทำพิเศษ จากอิตาลี เฉพาะขาแว่นสั่งจากอิตาลี ตัวเลนสั่งจาก USA ตัวเลนนะ น็อตสั่งจากแคนาดาน็อต2ตัวนี้ก็รอเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะ ตัวนี้จะบอกก่อนเลยนะแว่นตัวนี้สามารถคูดกับถนนได้นะ 10,000 กิโลเมตรนะ คูดจากถนนเนี่ย 10,000 กิโลเมตรเนี่ยเอาง่ายๆเหอะมึงคูดจาก อเมริกามาเนี่ย กูจะบอกเลย ไม่ลายสักแอะ นะ กูบอกเลยแช่น้ำทะเล200 ปีไม่สนิมไม่ขึ้นเอาง่ายๆสนิมไม่ขึ้นนะเอาน็อตเนี่ย มึงว่าเท่าไหร่แล้ว ปาไป200,000แล้วนะ ตัวละแสนนะ มึงคิดว่า น็อตนี่กูทำจากอะไรมึงคิดดูนะ เอาง่ายๆเลยดีกว่า ขาแว่นนี่มึงว่ากูทำจากอะไรเอาง่ายๆเลย สูตรพิเศษเลยละมึงกูสั่งสูตรพิเศษเลย กันน้ำทะเล เนี่ยกันสนิมเนี่ยแช่น้ำทะเลเนี่ยกูจะบอกให้200 ปี กูจะบอกให้ ไม่เป็นสนิม กูบอกเลยเนี่ยตัวเลนเนี่ย เอารถบด200 ตันมาเหยียบเนี่ย ไม่แตก กูให้สั่นเต็มที่เลยนะ บอกไอ้น้องสั่นเต็มที่นะไม่มีการแตก นะ250 ตันนะกูบอกเลยเลนแว่นกูเนี่ยไม่มีการแตก เอาง่ายๆ เดี๋ยวจะหาว่ากูคุย นะ เพราะแว่นกูในแว่นของแท้ เอาง่ายๆมึงดูเสื้อกูก่อน ไทอัม กูจะบอกว่าไทอัม ไม่ธรรมดานะมึงเสื้อตัวนี้กูสั่งทำพิเศษ 44,000 นะ เฉพาะเสื้อตัวนี้นะ 44,000 เดี๋ยวจะหาว่ากูไม่บอก สั่งตรงจากสหรัฐอเมริกา เอาง่ายๆเลยดีกว่ามาเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวกูจะพูดถึงพ่อเฒ่า นะ ต้นเรื่องคือพ่อเฒ่านะ กูจะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ พ่อเฒ่าอัดยายป้าข้างบ้าน นะ ยายป้านี่กูจะบอกให้นะ กำลังอาบน้ำอยู่นะ บอกกูเนี่ยแอบดูยายป้านะโอ้โห ไอตัวเฒ่านี่มาที่หลังไอสัตว์ นะ เวลาเจาะจงไอสัตว์เนี่ยพ่อเฒ่าเดินผ่านมาพอดี เอาแล้วพ่อเฒ่ามองอะไรวะไอสัตว์โอ้โหป้ากำลังอาบน้ำไอสัตว์ มีรูอยู่ไงนะ มันมีรูอยู่เดี๋ยวจะหาว่ากูคุยไอสัตว์ โอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย นะ ยายป้ากลมโค้งอาบน้ำไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยกันหลังเต่าเลยสัตว์ โอ้โหหีแม่งโคตรปูดเลยสัตว์ บอกหีแม่งโคตรปูดเลยสัตว์โอ้โห พ่อเฒ่านี่ พ่อเฒ่าก็สไลด์บ้องข้าวหลามบ้องกัญชาพ่อเฒ่าเนี่ย สไลด์ไป แอบดูไปนะ โอ้โหกูแอบดูอีกคนนึง ส้มดู โอ้โหพ่อเฒ่านี่ไม่ธรรมดานะพ่อเฒ่าเปิดประตูได้ก็ ยายป้าไม่ได้ล็อกกอนไงล่ะ นะยายป้าไม่ได้ล็อกกอนโอ้พ่อเฒ่าเปิด ประตูได้ละมึงเอ้ย จ้าว่ากูคุย ไม่คิดว่าไม่มีคนไงยายป้าคิดว่าไม่มีคนไง โอ้โห ยอมพ่อเฒ่าไงยอมใจพ่อเฒ่านะ เอ้ยมึงเอ้ยนะยอมใจพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่าก็บรรเลงเต็มที่เลยนะ พ่อเฒ่าก็จับลงอ่างเลยเนี่ย โอ้โห นี่ ก่อนจับลงอ่างพ่อเฒ่ากันนี่ ก้มโค้งกับขอบอ่างโอ้โห
ไอสัตว์พูดแล้วจ้าโอ้โห โอ้โห บรรเลงเต็มที่ไอสัตว์ โอ้โห นะ จะหาว่ากูไม่บอกบรรเลงเต็มที่เลย
ไอสัตว์ โอ้โหกูเลยยอมใจพ่อเฒ่าเลยสัตว์นี่จับ ยายป้าลงอ่างแล้วก็โอ้โหน้ำนี่กระจายเลยสัตว์โอ้โห ยายป้าก็โอ้โหมือสองข้างนี่กำขอบอ่าง โอ้โหสุดยอดเลย บอกผัวขา ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันไม่ไหวแล้วเอาฉันแรงๆทีนะ ทันใดไอ้สัตว์ กูเข้าไปอีกคนนึงบอกว่าเฒ่า ทำอะไรเนี่ย บอกไอ้ทิศเนี่ย เอ็งมาได้ไงวะบอกไอ้ทิศเอ็งมาได้ไงวะ โอ้ แอบดูพ่อเฒ่าตั้งแต่แรกแล้วนะกูบอกนะโอ้ยแอบดูพ่อเฒ่าตั้งแต่แรกแล้ว โอ้โห บอกพ่อเฒ่านี่เด็ดว่ะมาสิไอ้ทิศมาช่วยจัดการยายป้าดิทีเนี่ยพ่อเฒ่าบอกนะโอ้โห ไม่ได้ กูก็จัดการเลยมานี่ ยายป้ามานี่ เดี๋ยวจะช่วยส่งเคราะห์ให้เองนะเดี๋ยวจะช่วยส่งเคราะห์ให้สมใจ ยายป้าก็เจอของใหญ่ก็ให้แล้วก็โอ้โห ร้องขอชีวิตเลยครับเนี่ย ผัวขา นะ ร้องขอชีวิตเลยโอ้โห เอาไม่อยู่เลยกันเนี่ย เจอของใหญ่เข้าไป ถึงขั้นเกือบเสียคนนะมึงคิดดูผัวขา เมียไม่ไหวแล้วนะ เมียไม่ไหวแล้วนะ คว้าเอามือมาคว้าคุยกูเนี่ยก็โอ้โหมึงเต็มที่แล้วกันเนี่ย กำไม่รอบมือกำไม่รอบมือมึงคิดดูนะไอ้สัตว์นะ กำไม่รอบมือคิดดูนะโอ้โห คราวนี้ก็ บรรเลงเลย กระตุ้นกระชอกกระชอกกระชอกไอ้สัส น้ำแตกใส่หน้าโอ้โหเข้าเต็มหน้าเลยไอ้สัส โอ้โหแล้วคราวนี้ก็เอามือมันก็เอามือลูบไป โอ้โหนี่เลยบอกว่าเนี่ยครีมชั้นดี ครีมชั้นดี พอตากันบอกฮะครีมชั้นดีนะพอตามันเจียวใส่ จอเล็งเข้าไปที่หน้านะ กูเอามั่งละครีมกูก็ชั้นดีเหมือนกันพอตามันเจียวใส่หน้าเยป้าเนี่ยแช่แช่แช่โอ้โห บอกสุดยอดเลยจริงๆ